คอนกรีตที่กินคน ถนนที่ดื่มเลือด อาถรรพ์7ชั่วโคตรไม่ใช่เรื่องเล่าปรัมปรา แต่มันคือโศกนาฏกรรมที่มนุษย์สร้างขึ้น เมื่อคานปูนยักษ์ร่วงหล่นลงมาทับร่างผู้บริสุทธิ์กลางดึกสงัด เสียงหวีดร้องแห่งความตาย ดังก้องไปทั่วพระรามสองนี่ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุ แต่มันคือฆาตกรรมโดยระบบที่วนเวียนซ้ำซากไม่จบสิ้น วันนี้เราจะมากระชากหน้ากากผู้ที่อยู่เบื้องหลังความตาย และไขปริศนาว่าทำไม ถนนเส้นนี้ถึงสร้างไม่เคยเสร็จ หรือแท้จริงแล้ว มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสูบกินชีวิตและงบประมาณไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคัมภีร์จักรวาล ดินแดนแห่งปัญญาที่จะพาคุณดำดื่มลงไปสู่เบื้องลึกของความจริงที่ถูกซ่อนเร้น ไขรหัสลับแห่งกรรมและชะตากรรมที่กำหนดชีวิตมนุษย์ วันนี้เราไม่ได้มาพูดเรื่องดาวดาวบนท้องฟ้า แต่เราจะมาพูดถึงนรกบนดินที่ใกล้ตัวคนกรุงเทพ และคนรักการเดินทางลงใต้มากที่สุด เรื่องราวของถนนพระรามสองที่ถูกขนานนามว่าถนนเจ็ดชั่วโคตร ถนนสายมรณะที่กลืนกินชีวิตคนงานและผู้สัญจรไปนับไม่ถ้วน ล่าสุดกับเหตุการณ์คานถล่มที่ฆ่าชีวิตคนไปถึง 6 ศพ มันคือสัญญาณเตือนจากจักรวาล หรือความล้มเหลวของมนุษย์กันแน่ เตรียมจิตใจให้พร้อม แล้วเราจะไปเปิดบันทึกเลือดบทใหม่นี้ด้วยกันครับ
ท่านผู้ฟังครับ ลองจินตนาการถึงความเงียบสงัดในยามดึกสงัดของคืนวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 เวลาล่วงเลยเข้าสู่ตีหนึ่งเกือบจะตีสอง ช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่กำลังหลับไหล พักผ่อนจากความเหนื่อยล้า แต่ณบริเวณหน้าด่านเก็บเงินดาวคะนอง แขวงบางมด เขตจอมทอง กลับมีกลุ่มคนงานที่ยังคงต้องตรากตรำทำงานแข่งกับเวลา ภายใต้แสงไฟสปอตไลท์ที่สาดส่องลงมากระทบกับโครงสร้างคอนกรีตมหึมา ในวินาทีนั้นเอง เสียงกัมปนาทก็ดังสนั่นหวั่นไหว ราวกับฟ้าถล่มลงมากลางเมือง ไม่ใช่เสียงฟ้าผ่า ไม่ใช่เสียงระเบิดสงคราม แต่มันคือเสียงของโครงสร้างนั่งร้านชั่วคราว ที่แบกรับน้ำหนักของคานขวาง หรือ crossbeam ขนาดมหาศาล พังครืนลงมาสู่พื้นดิน ฝุ่นคลุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ ปกคลุมร่างของคนงานผู้โชคร้ายที่ไม่มีโอกาสแม้แต่จะส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ความตายมาเยือนอย่างฉับพลันและโหดร้าย ร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง 5 ราย นอนแน่นิ่งอยู่ในซากปรักหักพัง อีกหนึ่งรายไปสิ้นลมที่โรงพยาบาล และยังมีผู้บาดเจ็บอีก 21 ชีวิต ที่ต้องเผชิญกับฝันร้ายที่พวกเขาจะไม่มีวันลืม นี่ไม่ใช่ฉากในภาพยนตร์หายนะ แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นบนถนนสายหลักของประเทศไทย ถนนที่ควรจะเป็นเส้นทางสู่ความเจริญ แต่กลับกลายเป็นเส้นทางสู่ความตาย คานขวางที่ถล่มลงมานี้ไม่ใช่แค่แท่งปูนธรรมดา แต่มันคือส่วนประกอบสำคัญที่จะใช้รองรับชิ้นส่วนสะพานคอนกรีตสำเร็จรูป เพื่อนำมาต่อกันเป็นจิ๊กซอว์ยักษ์ สร้างเป็นทางด่วนชั้นที่ 2 หรือ double deck ที่หวังให้รถวิ่งลอยฟ้าเหนือถนนเดิมที่สร้างมานานกว่า 40 ปี แต่ในค่ำคืนนั้น จิ๊กซอว์ชิ้นนี้กลับหลุดร่วงลงมา ทับถมความหวังและลมหายใจของคนตัวเล็กๆ ให้แหลกเหลวไปพร้อมกับเศษเหล็กและปูน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความมืดมิด แต่แสงสว่างแห่งความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้น แต่เป็นผลพวงจากความประมาท การเร่งรีบ หรือการละเลยมาตรฐานความปลอดภัยหรือไม่ วิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้ง 6 ดวงกำลังจ้องมองลงมา และคำถามใหญ่ที่ดังก้องในใจของทุกคนคือ ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ ในตอนต่อไปเราจะไปเจาะลึกถึงโครงสร้างมรณะนี้ ว่าทำไมมันถึงเป็นกับดักที่ฆ่าชีวิตคนได้ง่ายดายนัก
เมื่อเรามองลึกลงไปในรายละเอียดทางวิศวกรรมของจุดเกิดเหตุ เราจะพบว่าโครงการนี้คือ ทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก สัญญาที่ 3 ซึ่งเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่มีความซับซ้อน และอันตรายแฝงอยู่ทุกตารางนิ้ว การสร้างทางด่วนซ้อนทับทางด่วนเดิม หรือ double deck นั้น เปรียบเสมือนการผ่าตัดหัวใจโดยที่คนไข้ยังต้องใช้ชีวิตตามปกติ จุดที่เกิดเหตุคือการก่อสร้างทางยกระดับที่จะเชื่อมต่อจากสะพานคู่ขนานสะพานพระราม 9 แห่งใหม่ หรือสะพานทศมรชัน ไปยังถนนพระราม 2 ระยะทางกว่า 5 กิโลเมตร ผู้รับเหมาที่รับผิดชอบงานนี้คือกิจการร่วมค้า ITD อิตาเลียนไทย และ VCB วิจิตรภัณฑ์ก่อสร้าง สองยักษ์ใหญ่แห่งวงการก่อสร้างไทย แต่ชื่อเสียงที่สั่งสมมากลับไม่สามารถค้ำยันคานปูนเจ้ากรรมนี้ไว้ได้ กระบวนการก่อสร้างในช่วงนั้นต้องมีการปิดการจราจรบนทางด่วนดาวคะนองทุกคืน ตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5เพื่อยกชิ้นส่วนคอนกรีตขึ้นไปติดตั้ง แต่ความโชคร้ายคือข้างล่างนั้นยังมีถนนจอมทองบูรณะ ถนนเส้นเล็กๆ ที่ชาวบ้านยังใช้สัญจรตามปกติ เป็นเส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงชีวิตคนในย่านนั้น และเมื่อยักษ์ใหญ่เบื้องบนล้มลง คนตัวเล็กๆ เบื้องล่างย่อมหนีไม่พ้นรัศมีแห่งหายนะ ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ได้หยุดอยู่แค่ชีวิตคน แต่มันยังตัดขาดเส้นเลือดใหญ่ของการคมนาคม ทางด่วนเก่าขาออกขาดออกจากกัน รถที่จะมุ่งหน้าสู่ภาคใต้จากสะพานพระราม 9 กลายเป็นอัมพาต ต้องเบี่ยงไปใช้ทางลงถนนสุขสวัสดิ์ที่กำลังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีม่วงอยู่แล้ว ลองนึกภาพความโกลาหลสิครับ รถติดซ้ำซ้อนวิกฤตซ้อนวิกฤต นี่คือภาพสะท้อนของการวางแผนที่ผิดพลาด การจัดการความเสี่ยงที่หละหลวม หรือเป็นการประเมินค่าชีวิตประชาชนต่ำเกินไป โครงสร้างนั่งร้านที่ควรจะแข็งแรงดั่งภูผา กลับพังทลายลงเหมือนไม้ขีดไฟ มันบ่งบอกถึงอะไร การลดต้นทุน วัสดุที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือความเร่งรีบจนลืมความปลอดภัย ในตอนหน้าเราจะย้อนเวลากลับไปดูจุดเริ่มต้นของอาถรรพ์นี้ว่าทำไมถนนเส้นนี้ถึงสร้างไม่เคยเสร็จ และทำไมคำว่า7ชั่วโคตรถึงไม่ใช่คำกล่าวเกินจริง
คำว่าถนน7ชั่วโคตรไม่ใช่ฉายาที่ตั้งขึ้นมาเล่นๆ แต่มันคือเสียงกลดาและน้ำตาของประชาชนที่ต้องทนทุกข์ทรมานกับถนนพระราม 2มาอย่างยาวนาน หากเราย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์การก่อสร้างถนนเส้นนี้ มันเหมือนกับบทละครตลกร้ายที่ไม่ยอมจบลงเสียที เริ่มต้นย้อนกลับไปเมื่อ 7 ปีก่อน ในปีพ.ศ. 2561 รัฐบาลในขณะนั้นเริ่มโครงการขยายถนนพระราม 2ทางราบ จากเดิม 10 เลน ให้กลายเป็น 14 เลน ตั้งแต่ช่วงบางขุนเทียนไปจนถึงเอกชัย ตอนนั้นประชาชนก็เริ่มมีความหวังว่ารถจะหายติด การเดินทางจะสะดวกสบายขึ้น แต่ความหวังนั้นช่างสั้นนัก พอมาถึงปีพ.ศ. 2562 ในขณะที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตโควิด -19 ประเทศไทยกลับเลือกที่จะซ้ำเติมคนใช้ถนนพระราม 2ด้วยการอนุมัติโครงการทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 ซึ่งเป็นทางยกระดับสร้างทับบนเกาะกลางถนนพระราม 2 อีกที ท่านผู้ฟังลองตรองดูนะครับ ถนน 14 เลนที่เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆ ปูนยังไม่ทันจะแห้งสนิทดี กลับต้องมาถูกทุบ พื้นที่เกาะกลางถนนที่ขยายไว้สวยงาม ต้องถูกเฉือนออกไปฝั่งละ1เลน สิ่งปลูกสร้างสาธารณูปโภคอย่างรางระบายน้ำคอนกรีตที่แข็งแรงต้องถูกทุบทิ้งเพื่อใช้เป็นฐานรากของทางด่วนใหม่ นี่คือการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือการผลาญงบประมาณแผ่นดินที่น่าเจ็บปวดที่สุด เราสร้างเพื่อทุบและทุบเพื่อสร้างวนเวียนอยู่อย่างนี้ ในยุคนั้นรัฐมนตรีคมนาคมเปลี่ยนหน้าไปถึง3คน 3 รัฐบาล ตั้งแต่นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ยุคคสช.นายศักดิ์สยามชิดชอบพรรคภูมิใจไทย จนมาถึงนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจพรรคเพื่อไทย แต่ไม่ว่าใครจะขึ้นมามีอำนาจ อาถรรพ์ของถนนเส้นนี้ก็ดูเหมือนจะมีอิทธิพลเหนือกว่าอำนาจรัฐ การก่อสร้างที่ยืดเยื้อ ไร้การบูรณาการแผนงานอย่างชัดเจนทำให้ถนนพระราม 2กลายเป็นเขตก่อสร้างนิรันดร์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด นี่คือปฐมบทของความล้มเหลวในการบริหารจัดการที่มองไม่เห็นหัวประชาชน มองเห็นแต่โครงการและงบประมาณก้อนโตที่ล่อตาใจ ในตอนต่อไปเราจะมาแฉกลยุทธ์การซอยสัญญาที่ทำให้ถนนสั้นๆ กลายเป็นขุมทรัพย์ของผู้รับเหมาและความวุ่นวายที่ตามมา
มาถึงปี พ.ศ. 2565 ในยุคที่นายศักดิ์สยามชิดชอบ นั่งเก้าอี้เจ้ากระทรวงคมนาคม มีการเซ็นสัญญาโครงการก่อสร้างทางด่วนมอเตอร์เวย์ M82 ช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ระยะทางเพียงแค่ 16.4 กิโลเมตร ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า ระยะทางสั้นๆ แค่นี้กลับมีการซอยย่อยการก่อสร้างออกเป็นถึง 10 สัญญา เฉลี่ยแล้วบริษัทรับเหมาแต่ละรายจะได้งานไปทำแค่คนละ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้น ข้ออ้างที่สวยหรูที่ถูกยกขึ้นมาบังหน้าคือ เพื่อให้การก่อสร้างเสร็จเร็วขึ้น กระจายงานให้หลายบริษัทช่วยกันทำแต่ผลลัพธ์ความเป็นจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง การที่มีผู้รับเหมามากรายในพื้นที่เดียวกันนำมาซึ่งความวุ่นวายในการบริหารจัดการ เครื่องจักรตีกัน การประสานงานที่ล้มเหลว และมาตรฐานการทำงานที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว นอกจากนั้นยังมีการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือกทพ เข้ามาร่วมวงไพบูลย์ด้วยโครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนตะวันตกอีก 4 สัญญา เมื่อรวมโครงการทั้งหมดตั้งแต่สะพานพระราม 9 ยาวไปจนถึงบ้านแพ้ว ถนนเส้นนี้มีสัญญาก่อสร้างมหาศาลถึง 19 สัญญา เป็นของกรมทางหลวง 13 สัญญา และการทางพิเศษอีก 5 สัญญา และอีก1สัญญาสำหรับระบบเก็บเงิน นี่มันไม่ใช่การก่อสร้างถนนแล้วครับ แต่มันคือมหกรรมแบ่งเค้กก้อนโตที่ซอยแบ่งกันกินอย่างเมามัน ผลที่ตามมาคือความไม่ต่อเนื่องของการก่อสร้าง สัญญาหนึ่งเสร็จ อีกสัญญาหนึ่งช้า สัญญาหนึ่งเร่ง อีกสัญญาหนึ่งหยุด กลายเป็นสภาพฟันหลอที่ทำให้การจราจรติดขัดวินาศสันตโร เพราะคอขวดที่เกิดขึ้นจุดแล้วจุดเล่า ถนนที่ควรจะเป็นเส้นทางระบายรถ กลับกลายเป็นลานจอดรถขนาดใหญ่ที่ยาวที่สุดในโลก ความซับซ้อนซ่อนเงื่อนของการซอยสัญญานี้ ใครได้ประโยชน์สูงสุด ประชาชนหรือผู้รับเหมา คำตอบนั้นชัดเจนอยู่ในตัวของมันเอง และนี่คือหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้อาถรรพ์7ชั่วโคตรยังคงอยู่ยั้งยืนยง ในตอนหน้าเราจะไปสัมผัสความเจ็บปวดของผู้คนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่บนถนนนรกสายนี้
ท่านผู้ฟังครับ ผลกระทบจากการก่อสร้างที่ไร้หัวคิดนี้ ไม่ได้ตกอยู่กับผู้มีอำนาจที่นั่งรถตู้ติดฟิล์มดำ มีรถนำขบวน แต่คนที่รับกรรมเต็มๆ คือประชาชนคนเดินดิน กินข้าวแกง หาเช้ากินค่ำการบริหารจัดการจราจรที่เข้าขั้นห่วยแตก มีการบีบช่องทางจราจรหลักให้เหลือเพียงช่องทางขนานแคบๆ 2-3 เลน และในบางจุดที่เป็นคอบวดเหลือเพียง1เลน หนำซ้ำยังมีการขยายเวลาปิดถนน จากเดิม3 ทุ่มขยับมาเป็น2 ทุ่ม และล่าสุดขยับมาเป็น1 ทุ่มตรง นี่มันเวลาเลิกงาน เวลาที่คนต้องการกลับไปหาครอบครัว แต่พวกเขากลับต้องมาติดแง็กอยู่บนถนน
ลองนึกภาพพนักงานโรงงาน คนทำงานออฟฟิศที่ต้องนั่งรถเมล์กลับบ้านย่านมหาชัย ระยะทางแค่ 30-20 กิโลเมตร แต่ต้องใช้เวลาเดินทาง 3-4 ชั่วโมง บางคืนกว่าจะถึงบ้านก็ปาเข้าไป 5 ทุ่มเที่ยงคืน รถเมล์ขาดระยะเพราะรถติด ต้องเสียเงินค่าแท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์ที่แพงหูฉี่ มันคือการปล้นทั้งเวลาและเงินในกระเป๋าของคนจน นอกจากคุณภาพชีวิตที่ย่ำแย่ ฝุ่นพิษ PM 2.5 จากการก่อสร้างที่ฟุ้งกระจายจนสมุทรสาคร ติดอันดับเมืองอากาศแย่ที่สุด ยังมีผลกระทบทางเศรษฐกิจที่รุนแรงดังคลื่นสึนามิเงียบ ธุรกิจร้านค้า ร้านอาหาร แหล่งท่องเที่ยวตั้งแต่มหาชัย อัมพวา ลามไปถึงชะอำ หัวหิน ซบเซาลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะใครจะอยากขับรถมาเที่ยว ถ้ารู้ว่าจะต้องมาจอดรถทิ้งไว้บนถนนพระราม 2 เศรษฐกิจฐานรากพังพินาศ รายได้หดหาย ความเครียดสะสม นี่คือต้นทุนแฝงที่รัฐไม่เคยเอามาคำนวณในงบประมาณการก่อสร้าง แต่ประชาชนต้องจ่ายด้วยความสุขและสุขภาพจิตของตัวเอง ในตอนหน้าเราจะมาดูสถิติเลือดที่น่าตกใจ ว่าถนนเส้นนี้ได้กลืนกินชีวิตคนไปมากแค่ไหน
หากถนนเส้นนี้พูดได้ มันคงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดจากเลือดที่ชโลมลงบนพื้นผิว ข้อมูลจากคุณธวัชชัย ปิ่นนรา ประธานคณะกรรมการปราบปรามทุจริตพรรคไทยสร้างไทย
ได้เปิดเผยตัวเลขที่น่าขนลุก ในรอบ 7 ปีของการก่อสร้าง พศ 2561 ถึง 2567 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นถึง 2,242 ครั้ง ท่านฟังไม่ผิดครับ 2,000 กว่าครั้ง มีผู้เสียชีวิตสังเวยให้กับความประมาทนี้ไปแล้ว 132 ศพ และบาดเจ็บอีกกว่า 1,305 คน เฉลี่ยแล้วมีคนตายบนถนนเส้นนี้เพราะการก่อสร้างเดือนละเกือบ 2 คน นี่เรากำลังสร้างถนนหรือสร้างสุสานกันแน่ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องสุดวิสัย แต่มันมาจากปัญหาซ้ำซาก แผ่นปูนถล่ม เครนล้ม เหล็กหล่น รอยร้าวบนสะพาน พื้นถนนทรุดตัว เหตุการณ์เหล่านี้วนเวียนเกิดขึ้นเหมือนฉายหนังม้วนเดิม ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 เหตุการณ์คานปูนและเครนถล่มที่โครงการมอเตอร์เวย์ M82 ช่วงเอกชัย บ้านแพ้ว ฆ่าชีวิตคนไป 5 ศพ บาดเจ็บอีก 9 คน ภาพความสยดสยองยังติดตา ผ่านมาเพียงไม่กี่เดือน บทเรียนราคาแพงเหล่านั้นกลับไม่มีค่าอะไรเลยหรือ ทำไมเหตุการณ์ลักษณะเดิมถึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ด่านดาวคะนอง มันสะท้อนให้เห็นว่ามาตรการความปลอดภัยเป็นเพียงเศษกระดาษ ชีวิตคนงานและผู้ใช้ถนนมีค่าน้อยกว่ากำไรของผู้รับเหมาและความเร็วในการก่อสร้างใช่ไหม
เลือดทุกหยดที่ไหลรินคือหลักฐานประจานความล้มเหลวของการกำกับดูแล แต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดกว่าความตาย คือความเงียบของผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ในตอนหน้าเราจะไปดูปฏิกิริยาของเหล่าข้าราชการและนักการเมือง เมื่อความตายมาเคาะประตูบ้านพวกเขา
เมื่อเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น สิ่งที่เราคาดหวังคือความรับผิดชอบ การแสดงความเสียใจ และการกระตือรือร้นที่จะแก้ไข แต่สิ่งที่สังคมได้รับจากผู้มีอำนาจในเหตุการณ์นี้ คือความเฉยเมยและหน้าด้านที่เกินกว่าจินตนาการ อธิบดีกรมทางหลวง นายอภิชัยชัยวงศ์น้อย เพิ่งจะออกมาบอกว่าเหตุคานถล่มครั้งก่อน เกิดจากความผิดพลาดของคนทำงาน หรือ human error ขันน็อตไม่แน่น โยนบาปให้คนตัวเล็กๆ แล้วก็จบกันไป ผลสอบสวนที่แท้จริงเงียบหายเข้ากลีบเมฆ ถ้าสังคมไม่ทวงถามก็ไม่มีวันได้คำตอบ นี่คือสันดานของข้าราชการไทยที่ฝังรากลึก แต่ที่พีคที่สุดต้องยกให้นายสุรเชษฐ์เหลาพูนสุข ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย หรือกทพ ผู้ที่นั่งกินเงินเดือนครึ่งล้าน โบนัสปีละหลายล้าน เมื่อถูกนักข่าวถามถึงความรับผิดชอบและการลาออก ท่านกลับตอบออกมาอย่างไม่สะทกสะท้านว่า ถึงลาออกคนตายก็ไม่ฟื้น ถ้าผมผูกเหล็กเองก่อสร้างเองก็จะรับผิดชอบ ถ้าจะให้ลาออกคงต้องลาออกกันทั้งประเทศ โอ้โห นี่คือคำพูดของผู้นำองค์กรระดับประเทศหรือ ความมั่นใจในตัวเองที่สูงลิ่ว แต่ความรับผิดชอบต่ำเตี้ยเรี่ยดิน คำพูดนี้เปรียบเสมือนการถ่มน้ำลายรดศพผู้เสียชีวิตและญาติพี่น้อง มันแสดงให้เห็นถึงความไร้สำนึกของระบบราชการ ที่มองว่าตนเองอยู่เหนือกฎเกณฑ์และความรับผิดชอบทางศีลธรรม ท่านผู้ว่าอาจจะลืมไปว่า ท่านกินเงินภาษีประชาชน ท่านมีหน้าที่กำกับดูแล ถ้างานในความรับผิดชอบของท่านทำให้คนตายซ้ำซาก ท่านจะบอกว่าไม่เกี่ยวได้อย่างไร ความหน้าหนาของคนเหล่านี้คือกรอบป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดที่ทำให้ระบบเน่าเฟะนี้ยังคงอยู่ได้ ในตอนหน้าเราจะไปดูอีกหนึ่งละครฉากใหญ่ที่ชื่อว่าสมุดพกผู้รับเหมา
ข้ามมาที่ฝั่งการเมือง นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ผู้ที่ประกาศกร้าวว่าจะเร่งงานให้เสร็จภายในปี 2568 และภูมิใจนำเสนอมาตรการสมุดพกผู้รับเหมา ราวกับเป็นยาวิเศษที่จะแก้ปัญหาทุกอย่าง ท่านบอกว่าจะมีการตัดคะแนนผู้รับเหมา ถ้าทำผิดจะถูกหักคะแนน และถ้าคะแนนต่ำจะถูกแบน ห้ามประมูลงานใหม่ ฟังดูดีใช่ไหมครับ ฟังดูเหมือนจะเอาจริงเอาจัง แต่ความจริงคือ ผ่านมาเป็นปีแล้ว สมุดพกเล่มนี้ยังไม่มีตัวตน ยังไม่ถูกนำมาใช้จริง มีแต่ข้ออ้างว่าจะไปหารือกรมบัญชีกลาง จะทำนั่นทำนี่ และถึงแม้จะมีสมุดพกจริง มันก็แค่เสือกระดาษ เพราะวงการก่อสร้างไทยมีวิชามารที่เหนือชั้น แม้บริษัทแม่จะถูกแบนก็สามารถตั้งบริษัทนอมินี หรือกลุ่มบริษัทใหม่ขึ้นมาประมูลงานแทนได้ทันที เป็นระบบตัวตายตัวแทนที่ไม่มีวันตาย กรมบัญชีกลางเองที่มีบัญชีดำผู้ทิ้งงาน ก็ยังไม่สามารถกำจัดผู้รับเหมาไร้ความรับผิดชอบได้หมดแล้ว แล้วนับประสาอะไรกับสมุดพกของนายสุริยะ มันเป็นเพียงวาทกรรมสวยหรูที่เอาไว้ลดกระแสกดดันจากสังคมชั่วคราวเท่านั้น พอเรื่องเงียบทุกอย่างก็กลับไปสู่วังวนเดิม ผู้รับเหมาเจ้าเดิมก็กลับมาได้งานใหม่ รวยกันต่อไปบนความเสี่ยงของประชาชน นายสุริยะอาจจะโชคดีที่นายสุรเชษฐ์แย่งซีนด้วยคำพูดสุดฉาวไปก่อนทำให้รอดตัวจากการถูกทัวร์ลงหนักๆ แต่ความล้มเหลวในการบริหารงานของกระทรวงคมนาคม ภายใต้ยุคของท่านและรัฐมนตรีคนก่อนหน้านี้ มันชัดเจนจนไม่ต้องใช้สมุดพกเล่มไหนมาตัดสิน เลยตอนหน้าเราจะมาเปิดโปงเบื้องหลังที่ดำมืดยิ่งกว่า นั่นคือเงินใต้โต๊ะ
ทำไมผู้รับเหมาถึงกล้าทำงานชุ่ยๆ ทำไมข้าราชการถึงไม่กล้าลงดาบ ทำไมอุบัติเหตุถึงเกิดขึ้นซ้ำซากแล้วจบลงด้วยการจ่ายเงินเยียวยาแล้วกลับมาทำงานต่อ คำตอบที่ทุกคนรู้แต่พูดไม่ได้คือเงิน ในจักรวาลของการก่อสร้างภาครัฐ มันมีเส้นใยบางๆที่เชื่อมโยงระหว่างนักการเมืองข้าราชการระดับสูงและผู้รับเหมาเข้าด้วยกัน เส้นใยนั้นถักทอด้วยผลประโยชน์และเงินทอน การอนุมัติโครงการมูลค่ามหาศาล การประมูลงาน การตรวจรับงาน ทุกขั้นตอนล้วนมีช่องว่างให้เงินใต้โต๊ะไหลผ่าน ผมมีความรู้สึกว่า และเชื่อว่าท่านผู้ชมก็คงคิดเหมือนกัน ที่พวกเขาแบะแบะแบะตอบคำถามไม่เต็มปากเต็มคำ ไม่กล้าฟันธงลงโทษใครจริงจัง ก็เพราะปากมันอมสาก หรืออมเงินใครอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่รับเงินเขามาจะเกรงใจเขาทำไม ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง ทำไมไม่สั่งหยุดงานยาวๆ ปรับให้หนัก หรือขึ้นบัญชีดำถาวรไปเลย ระบบอุปถัมภ์นี้เองคือต้นตอของความชิบหายวายป่วง เมื่อผู้คุมกฎกลายเป็นพวกเดียวกับผู้แหกกฎ ความปลอดภัยของประชาชนจึงกลายเป็นเรื่องรอง เงินกำไรและส่วนแบ่งกลายเป็นเรื่องหลัก คานปูนที่ถล่มลงมาทับคนตาย มันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดทางเทคนิคเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากโครงสร้างการทุจริตที่กัดกินเสาเข็มของประเทศจนผุกร่อน
ผมมีข้อเสนอที่อาจจะฟังดูรุนแรงแต่สาสม ในเมื่อพวกท่านมั่นใจนักว่าถนนปลอดภัยสร้างต่อได้ ทำไมไม่ลองเอารัฐมนตรีคมนาคม ผู้ว่าการทาง อธิบดีกรมทางหลวง และผู้รับเหมา ไปผูกติดไว้กับตอม่อถนนพระราม 2สักเดือนดูไหม
ให้กินนอนอยู่ตรงนั้น ให้สัมผัสฝุ่นควัน ความสั่นสะเทือน และความเสี่ยงที่ชาวบ้านต้องเจอทุกวัน ถ้ามันถล่มลงมาอีก ก็ให้ตายไปพร้อมกับผลงานของพวกท่านเลย แบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่า รับผิดชอบของจริง แต่ถ้าเอาแบบเป็นรูปธรรมกว่านั้น ต่อไปนี้ใครประมูลงานได้ ต้องวางเงินประกัน 1% ของมูลค่างานทันที งาน 5,000 ล้าน วางมาเลย 50 ล้านบาท ถ้าเกิดอุบัติเหตุ มีคนตาย จ่ายทันทีรายละ 5 ล้าน บาดเจ็บจ่าย 500,000 โดยไม่ต้องรอพิสูจน์ถูกผิดให้ยืดเยื้อ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันว่าใครจะจ่าย ถ้าทำแบบนี้ได้รับรองว่า ผู้รับเหมาจะดูแลความปลอดภัยยิ่งกว่าไข่ในหิน เพราะเงินประกันมันค้ำคออยู่ แต่ตราบใดที่ยังใช้ระบบเดิมๆ จ่ายค่าปรับกระจอกกระจอก ชีวิตคนไทยก็จะมีราคาถูกเหมือนผัดปลาต่อไป ท้ายที่สุดแล้ว อาถรรพ์ถนนพระราม 2ไม่ใช่เรื่องของผีสางเทวดา แต่มันคืออาถรรพ์จากกิเลสของมนุษย์ ความโลภ ความเห็นแก่ตัว และความฉ้อฉล ตราบใดที่เชื้อร้ายเหล่านี้ยังไม่ถูกกำจัด ถนนสายนี้ก็จะยังคงเป็นถนนสายมรณะที่รอคอยเหยื่อรายต่อไป และเหยื่อรายนั้นอาจจะเป็นคุณหรือคนที่คุณรักก็ได้
ยังไม่ทันที่คราบน้ำตาจากเหตุการณ์คานถล่มจะแห้งเหือดดี เสียงไซเรนก็กรีดร้องขึ้นอีกครั้งบนถนนพระราม 2เมื่อเครนก่อสร้างขนาดยักษ์ที่ควรจะตั้งตระหง่านอย่างมั่นคง กลับพังครืนลงมาทับรถยนต์ที่สัญจรไปมาอย่างไม่รู้อีโหน่อีเหน่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสดๆร้อนๆบริเวณหน้าโรงแรมปารีสฝั่งขาออก ภาพรถยนต์ที่ถูกโครงเหล็กบดขยี้จนแบนราบราวกับเศษกระดาษ พร้อมร่างไร้วิญญาณสองศพที่ติดอยู่ภายใน เป็นเครื่องยืนยันว่า ความตายยังคงวนเวียนอยู่บนถนนเส้นนี้ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นในไซต์งานก่อสร้างปิดตาย แต่มันเกิดขึ้นบนถนนหลวงที่เปิดให้ประชาชนใช้งาน ลองคิดดูสิครับ คุณขับรถกลับบ้าน ฟังเพลงสบายๆ จู่ๆมัจจุราชในรูปของเครนเหล็กก็หล่นลงมาจากฟ้า ไม่มีสัญญาณเตือน ไม่มีทางหนี มันคือรูเล็ตมรณะที่ใครดวงซวยคนนั้นก็รับไป นี่คือความปลอดภัยที่เราต้องแลกมากับการพัฒนาจอมปลอมหรือ เสียงตะโกนโหกเวกของกู้ภัย เสียงร้องไห้ระงมของญาติผู้เสียชีวิต ผสมปนเปไปกับเสียงเครื่องจักรตัดถางเพื่อกู้ร่างผู้เสียชีวิต มันคือซิมโฟนีแห่งความโศกเศร้าที่บรรเลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ผู้รับเหมาอาจจะบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่ในสายตาประชาชน มันคือฆาตกรรมโดยเจตนาจากความประมาทเลินเล่อซ้ำซากที่ไม่เคยได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
จากคานปูนถล่มสู่เครนล้มทับรถ ความสูญเสียครั้งแล้วครั้งเล่ากลับไม่เคยกระตุ้นต่อมสำนึกของผู้มีอำนาจให้ตื่นตัวได้อย่างแท้จริง การออกมาแสดงความเสียใจ การตั้งคณะกรรมการสอบสวน หรือการสั่งหยุดงานชั่วคราว กลายเป็นพิธีกรรมที่ทำพอเป็นพิธี แล้วทุกอย่างก็กลับเข้าสู่ลูปเดิมๆ รอวันที่จะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งต่อไป คำถามที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ใครจะรับผิดชอบ แต่คือใครจะเป็นรายต่อไป อาจจะเป็นคุณ เป็นคนที่คุณรัก หรือเป็นผม ถนนพระราม 2ได้พิสูจน์แล้วว่า มันไม่ใช่แค่เส้นทางคมนาคม แต่มันคืออนุสรณ์สถานแห่งความล้มเหลว ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเลือดเนื้อของประชาชน ตราบใดที่ระบบยังเน่าเฟะ การคอร์รัปชันยังกัดกิน และชีวิตคนไทยยังมีค่าน้อยกว่าค่าปรับ อาถรรพ์นี้จะไม่มีวันจางหายไป ถึงเวลาแล้วที่เราต้องหยุดยอมรับชะตากรรม หยุดมองว่านี่คือเรื่องปกติ และร่วมกันส่งเสียงตะโกนให้ดังไปถึงหอคอยงาช้างว่า พอได้แล้ว เราต้องการถนนที่ปลอดภัย ไม่ใช่ลานประหาร อย่ารอให้ความตายมาเคาะกระจกรถคุณ ถึงจะเริ่มตระหนักว่าปัญหานี้ใกล้ตัวแค่ไหน ขอไว้อาลัยแด่ทุกดวงวิญญาณที่ต้องจากไป และขอให้โศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นฟางเส้นสุดท้ายที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเสียที